เหรียญสิบบาทสตังค์ทอนนะคะ สิบบาทสตังค์ทอนรับตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศเท่านั้นค่ะเจอพศนะคะ พลิกดูเพียงพศเจอสองห้าสี่หนึ่งไหนล่ะ เนี่ยค่ะ รับตังทอนมาพลิกดูเพียงพศเจอสองห้าสี่หนึ่งส่งขายได้เลยค่ะรับซื้อเหรียญละ สามสิบถึงห้าสิบบาท เจอรับตังทอนมาพลิกดูเพียงพศเจอสองห้าสี่สองค่ะส่งขายได้เลยค่ะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เนี่ยค่ะรับตังทอนมาพลิกดูเพียงพศเจอสองห้าสามสี่ ส่งขายได้ค่ะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะก็จะอยู่ใต้คลิป ป้านาจะให้ลิงก์ช่องทางการติดต่อข้อมูลการติดต่อนะคะจะอยู่ใต้คลิปเพิ่มเพื่อนมา เพิ่มเพื่อนมาแล้วก็ถ่ายรูปเหรียญนะคะถ่ายรูปเหรียญชัดๆนะคะถ่ายไม่ต้องถ่ายทั้งหมด ไม่ต้องถ่ายทั้งหมดแบบนี้นะคะจะมองไม่เห็นถ่ายเหรียญเดียวนะคะแล้วก็บอกจำนวนก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะถ่ายมาเหรียญเดียวหน้าหลัง ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้ารับหรือไม่รับป้านาตอบเลยค่ะชัดเจนที่สุด แล้วนะคะถ้าป้านาตอบไปนะคะเปิดใจรับนิดนึงเพราะหลายคนจะเคือง <laughs> เห็นใจมากเลยหลายคนเคืองค่ะ บอกรับซื้อถูกเกินบางคนเขาบอกว่าเขาจะปล่อยไว้ให้เป็นสนิมโอ้ยอย่าปล่อยไว้เลยเป็นสนิม <laughs> เอาไปใช้จ่ายเถอะ นะคะเอามาต่อกันด้วยสองห้าสี่สาม เหรียญสิบบาทสตางค์ทอนพศสองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละ สิบห้าบาทค่ะสองห้าสี่สามจำนวนผลิต หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญค่ะสองห้าสี่สามนะคะจำนวนผลิต หนึ่งล้าน หนึ่งล้านนี่เป็นเหรียญหมุนเวียนถือว่าไม่เยอะนะคะทุกคนไม่เยอะค่ะเพราะเป็นเหรียญหมุนเวียนเป็นเป็นเหรียญที่เราต้องใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วก็ผ่านผ่านแล้วก็จะวนอยู่ในระบบ ผ่านหลายมือ ค่ะเป็นเหรียญที่ เนี่ยค่ะหมุนวนไปวนมานะคะเหรียญหมุนเวียนวนไปวนมาค่ะ จะไม่เหมือนเหรียญที่ระลึกนะคะเหรียญที่ระลึกนี่เขาจะ เหรียญที่ระลึกนี่เขาจะแบบส่วนมากนะคะใครอยู่ที่มือใครเขาก็จะเก็บเลยใช่ไหมคะเขาจะแลกมาแล้วเขาก็จะเก็บ เพราะฉะนั้นเหรียญหมุนเวียนก็จึงสภาพก็จึงสวย ไม่ไม่มีชำรุดไม่มีบิ่นส่วนมากอะนะไม่เหมือนกับเหรียญหมุนเวียนเหรียญหมุนเวียนนี่คือเป็นสตังค์ทอนนะเนาะเขาก็ใช้หมุนเวียนนะคะสภาพเขาก็มีบิ่นมีชำรุดมีสึกค่ะแต่ป้านาถจะรับเฉพาะที่ไม่ชำรุด ที่ขายต่อได้ค่ะเหรียญที่ขายต่อไม่ได้ไม่รับนะคะบอกชัดเจนนะคะบอกบอกชัดเจนสึกบิ่นไม่รับ เหรียญดำมากๆก็ไม่รับนะคะรับที่ขายต่อได้ประมาณอย่างเงี้ยค่ะขายต่อได้นะคะนักสะสมเขาเอาไปสะสมต่อได้แต่ถ้าเป็นเหรียญขอบบิ่นนะคะนักสะสมไม่เอาแน่นอนนะคะอันนั้นป้านาก็ไม่รับซื้อเพราะเรามีส่วนต่างเนาะเราบวกให้เนาะอันเนี้ยอย่างเงี้ยบิ่นอย่างเงี้ยนักสะสมเขาไม่เอาแล้วค่ะ เรามีส่วนต่างให้เนาะเราไม่ได้ว่าแลกหน้าเหรียญใช่ไหมคะเราจะได้ไม่เลือกแบบไหนก็ต้องเอาหมดอะไรเงี้ยอันนี้คือเรารับซื้อเรารับซื้อแล้วมีมีส่วนต่างใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์เลือกถ้าแบบนี้ก็ไม่เอานะคะบินบินค่ะนักสะสมเขาไม่เอาเพราะนั้นก็จะต้องหาวิธีการโดยการอาจจะเอาไปแลกคืนนะคะขายบวกกำไรเหรียญอื่นแล้วก็เหรียญนี้ก็คงแลกคืนก็เนี่ยค่ะถัวเฉลี่ยอะไรแบบนี้ เห็นใครบอกว่าเดี๋ยวจะคิดว่าป้านาถรับมาแล้วขายต่อมีกำไรเยอะไม่มีนะคะไม่มี ค่ะเพราะชำรุดเยอะค่ะ ค่ะมาดูต่อกันอื่นๆเนาะอันนี้ปีสี่สี่ ดูปีสี่สี่ก็ได้ ปกติปีสี่สี่เป็นนั้นไม่ได้รับซื้อนะคะ ไม่ได้รับซื้อค่ะปีสี่สี่แต่น้องเขา ส่งมาประจำเขาบอกว่าช่วยรับหน่อยเขามีอ่ะก็รับไว้ก็ได้สี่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 นี่คือจำนวนผลิตเข้าถึงหลักสองล้านเหรียญนะแล้วอะค่ะสองล้านหกหมื่นเหรียญก็ผลิตเยอะนะคะหลักขึ้นสองล้านแล้วนะคะก็จึงไม่ค่อยไม่อยากจะรับอะค่ะ เพราะเขาเยอะ หลายท่านก็คงจะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่าเหรียญที่ ตัวติดผลิตน้อยหายากอะหาไม่เจอในระบบหมุนเวียนที่ที่ทั่วๆไปทอนมาหนึ่งบาทสองบาทอะไรเงี้ยไม่เจอก็จะเจออันนี้เขาอยู่ในระบบที่ อย่างตู้หยอดเหรียญทั่วๆไปอะค่ะเขาจะมีนะคะตู้เครื่องซักผ้าตู้หยอดน้ำดื่มเครื่องเครื่องดื่มอะไรเงี้ยค่ะเขามี อันนี้เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับหยอดเหรียญเขาก็มีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นพอถึงเขาถึงเขาไม่หามาคืนมาแลกป้านาถเขาก็เอาไปคืนกรมในราคาหน้าเหรียญอยู่แล้ว เขาก็เอามาแลกป้านาถเลยยังก็ยังดีก็ยังได้ได้ค่าส่วนต่างบ้าง ได้ค่า ได้ค่าส่วนต่างอย่างน้อยๆนะคะก็ยังก็ก็ได้แต่ถ้าเยอะๆคุ้มนะคะบางทีค่าส่วนต่างเขาได้เป็นหมื่นอ่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญ ห้าสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยค่ะ เหรียญห้าสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยป้านารับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทนะคะ อันนี้มาทั้งสิ้น เนี่ยสามร้อยห้าเหรียญก็กองนี้ก็ได้สามร้อยห้าบาทเห็นไหมคะ ก็ได้ได้ไม่น้อยนะคะ ทุกคนจะคิดว่าเหรียญหนึ่งบาท บางคนบอกเหรียญหนึ่งบาทไม่ขายหรอก แต่ถ้าเขามีเยอะๆอย่างนี้นะคะ เก็บเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไร เก็บสะสมเขาเก็บเก็บสะสมก็เพียงบางส่วนนะคะ เล็กน้อย ถ้าเยอะๆอย่างนี้นะคะ ขายเถอะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้อยากจะรับซื้อหรอกนะคะ หมายถึงแนะนำถ้าจะขายนะคะ ต้องเยอะๆอย่างนี้นะคะ จะคุ้ม แต่ถ้ามีเหรียญสองเหรียญนะเก็บไว้เถอะค่ะ เก็บไว้เก็บไว้ดูนะคะ เก็บไว้เล่าให้ลูกหลานฟังว่าให้ลูกหลานดูว่าสมัยรัชกาลที่เก้าที่เราเกิดนะ เราเกิดในสมัยรัชกาลที่เก้าใช่ไหมคะเนี่ยค่ะเหรียญหมุนเวียนก็จะเป็นแบบนี้เป็นเหรียญห้าสิบตังค์ เราเราใช้เหรียญห้าสิบตังค์ ซื้อของสมัยก่อนมีตังทอนนะ ตอนเราเป็นเด็กๆกันเนาะเราก็เล่าลูกหลานฟังเนาะว่าเป็นมายังไงอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึก หรือจะเก็บไว้เยอะๆเอาไว้แจกเป็นของชำร่วยทำของชำร่วยเป็นนักก็ว่าเหมาะนะ เอาไว้แจกในงานเทศกาลต่างๆอะค่ะ นะคะป้านาก็ ป้านาน่ะชอบนะคะ ถ้าของชำร่วยเป็นเป็นสตังค์เป็นอย่างเงี้ยค่ะมีค่าเนี่ยเอาไปทำเอาไปทำเป็นแพ็กเกจเนาะ เป็นของชำร่วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญอ่ายี่สิบห้าสตางค์สองพันห้าร้อยนะคะ สองร้อย สองร้อยหกสิบเหรียญเห็นไหมคะ รวมกันสองรายการนี้ก็เป็นห้าร้อยกว่าแล้วเนาะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็เป็นห้าร้อยกว่าบาทอะ ถ้าท่านเก็บไว้นะคะ ก็มูลค่าก็ก็ไม่ได้มี เนี่ยหนังยางสำคัญที่สุดเลยนะคะ ทุกคนจำไว้เลยนะคะ ถ้ามีหนังยางปนอยู่กับเหรียญหรือธนบัตรนะคะ ถ้าติดอยู่นะคะ รีบเอาออกเลยนะคะ ถ้าเนี่ยเขาบ้านเรามีเมืองร้อนใช่ไหมคะ โดนความร้อนแล้วหนังยางเขาจะเปื่อยแบบนี้เลยเขาจะเกาะติดแบบนี้ ถ้าเป็นอันนี้ดีนะคะ ว่าเป็นเหรียญก็ยัง เอาออกได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเป็นธนบัตรนี่คือเสียเลยนะคะ ผิวธนบัตรเสีย หลายคนที่เคยเอาหนังยางรัดธนบัตรอะค่ะ เอาออกนะคะป้านัทแนะนำเอาออก เนี่ยค่ะ พอเปื่อยแล้วเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ หนังยางอันตรายมากนะคะทำให้ทำให้แบงค์เสียได้เลยเหรียญเนี่ยแก้ไขได้ แต่ถ้าแบงค์นะไม่ได้อุ้ยนี่มีเหรียญสลึงไอเหรียญสิบตังค์มาด้วยโอ้ถือว่าหางยาว เนี่ยค่ะเหรียญนี้นะคะเหรียญสิบสตางค์ทองแดง สิบสตางค์ทองเหลืองหรือทองแดงอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามีถ้ามีนะคะ เลือกดูนะคะ ถ้าเป็นหางยาวหางยาวหมายถึงตัวเลขหนึ่งอ่ะหางเขาจะม้วนลงเขาจะยาวลงมานะคะสิบสตางค์หางยาวนะคะ จะมีราคาค่ะ ถ้าสภาพนี้ก็จะน่าจะได้หนึ่งร้อยถึงสองสองร้อยบาทโดยประมาณเพราะเขาบิน นะคะเหรียญสองพันห้าร้อยก็จะมีหนึ่งสตางค์เอ่อขออภัยค่ะห้าสตางค์สิบสตางค์ ห้าสตางค์สิบสตางค์ ยี่สิบห้าสตางค์อุ้ยสิบสตางค์มีเยอะ ยี่สิบห้าสตางค์และห้าสิบสตางค์เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีข้อพิเศษของแต่ละ แต่ละรุ่นไปนี่เห็นไหมเอาออกได้ เหรียญเอาออกได้ถ้าเป็นแบงก์ก็ไม่ได้ ค่ะเขาก็จะมีพิเศษของแต่ละรุ่นทุกรุ่นนะคะจะต้องมีจะต้องมีอะไรพิเศษ ที่นอกเหนือไปจากปกติอะค่ะคือไม่ปกติเลอะมือ ที่ไม่ปกตินะคะอย่าง ยี่สิบห้าสตางค์ที่เขาบอกว่าเฮ้ยนี่มีเก้าสามปนมาโอ้เก้าสามมาสองเหรียญเขาจะมีนี่ค่ะ ตรงเอ่อยี่สิบห้าตังค์ที่ว่า ขีดตรงกลางพอพานนะคะอันนั้นมีจริงค่ะเขารับซื้อจริงนะคะ อันนี้มีเก้าสามมาไอตัวเอ่อตัวบางค่ะ เก้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะ เนี่ยค่ะเหรียญยี่สิบห้าและห้าสิบสตางค์สองสี่เก้าสามนะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบเอ่อรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท